สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับในแปลงสวนสุขปาล์มน้ำมันนะครับวันนี้เราก็ได้เดินทาง มาถึงแปลงสวนสุขในยามเช้าก็มาดูน้องปาล์มก่อนนะครับว่าน้องปาล์มหลังจากที่มี ฝนได้ ตกมาในแปลงเขามีพัฒนาการกันเยี่ยงไรบ้างครับผมก็ เริ่มที่จะเห็น สีเขียวๆโผล่ขึ้นมาแล้วโอเค ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายและก็ฤกษ์งามยามดีนะครับของฤดูกาล ปลูกกันอีกแล้วครับ เดี๋ยว จำนวน ต้นที่ สูญเสียไปตายไปก็ เหมือนเดิมเราก็ต้องมาซ่อมกันต่อ นะฮะ โอเคภารกิจของเรา วันนี้ก็ ขับรถ ในแปลงเพื่อที่จะขนพวกตอไม้ที่ยังคงเหลืออยู่นะฮะออกไปไว้ข้างนอกก่อน นะครับ นี่ไงล่ะ เพื่อนผมเขาบอกว่า ของเขาเนี่ยปีเดียวเป็นลูกแล้ว ครับ พันธุ์อะไร ปีเดียวเป็นลูกแล้วสุดยอดจริงๆโปรมี เราไปดูกันบ้างนะครับว่ามีต้นไหนที่เป็นลูกบ้าง ก็เป็นไปได้นะครับ มันก็ ขึ้นอยู่กับว่าการดูแล ดีมากน้อยขนาดไหน ครับ มีความกลัวแล้วเรื่องของ ตอไม้เพราะว่าวันก่อนโดน ยางไปชุดหนึ่ง ครับ ก็เป็นไปได้นะฮะเป็นไปได้ โอเคเดี๋ยวไปเก็บตอไม้กันก่อน เราก็ได้ ถากนะครับแผ้วถางตรง บริเวณโคนของน้องปาล์มนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ไถ อกไว้นะครับเพื่อที่จะปรับให้พื้นที่ใน แปลงของ สวนสุขปาล์มน้ำมันมีความโล่งเตียนแล้วก็สามารถจะขับ รถ หรือว่าใช้เครื่องตัดหญ้าได้ สะดวกและก็ง่ายขึ้นนะครับก็ เราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ใช้ยาฉีดนะครับหรือว่าในเคมีของ ยาฆ่าหญ้าก็จะพยายามที่จะทำให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็จะใช้วิธีตัดนะครับตัดถาก แผ้ว นะ ก็ แต่ ในช่วงฤดูกาล นี้คือฤดูกาลหน้าฝนแล้วนะครับ ใน ปริมาณน้ำฝนก็จะ มีมาก ขึ้น กว่าที่ผ่านมา ฉะนั้นการดูแล เรื่องของ การตัดหญ้าหรือว่าในสวนก็คงจะต้องทำให้ถี่ขึ้นนะครับดูน้องปาล์มของเรา ก็มีความเขียว ครับเขียวเข้มเลยทีเดียวก็ได้ผ่านฤดูกาลที่เราเรียกว่า ฤดูร้อนมาก <laughs> ในบ้านเรานะครับ แต่ น้องปาล์มก็พยายามที่จะดิ้นรนเพื่อที่จะผ่านฤดูกาลนั้น กันให้ได้นะครับแต่ก็มีบางส่วน ที่ มีการล้มตายกันไป เนื่องจากมันร้อนมากนะครับแล้วก็เป็นน้องปาล์มที่เราซ่อม ก็ใน รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับของน้องปาล์ม รุ่นแรกก็จะมีความสูงมากกว่า170เซนแล้ว เพื่อนผมนะครับเพื่อนผมเขาบอกว่าปาล์มอายุ1ปีเนี่ยออกลูกแล้ว นะครับผมก็พยายามเดิน ดูทุกต้นนะครับว่ามัน มีอะไรนะเขาเรียกว่า มันเป็นดอกเลยฮะ หรือว่าอะไรที่เขาต้องเกสร ที่เขา ให้หักทิ้งไปก่อนในรุ่นหรือว่า2รุ่นแรกครับ ก็เดี๋ยว แผ้วถาง ตรงโคนนะครับเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ ไว้ ใส่ปุ๋ยให้ง่ายขึ้น นะครับแล้วก็มีการ เก็บ ตอไม้ ที่เหลือเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ให้สามารถสัญจรด้วยรถให้ง่ายที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นะครับ ก็ต้อง เก็บตอไม้พวกนี้แหละ มันเยอะในแปลงของเรา โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ เติมพลังงานก่อนครับเดี๋ยวเราไปลุยในแปลงสวนสุขกันต่อ นี่ดูน้องปาล์มของเรานะน้องปาล์มของเราอ้าวไหนน้องปาล์ม หันไปสิครับ นี่หันไปแล้วน้องปาล์มของเรานะ เชื่องละ ร้อน นั่นและเราก็มาเจอแล้วนะครับ มี เกสร แตกออกมาแล้ว ครับอายุ เหลืออีก20วันนะครับก็จะครบ1 ปี แต่ก็นางก็ได้ แก่แดดออกมาแล้ว นะครับ เราจะทำยังไงกันดีกับ สิ่งที่เราเห็นณตอนนี้เก็บไว้หรือว่าหักทิ้ง คงจะต้องหักทิ้งนะครับ คงจะต้องหักทิ้งไปก่อน ในแปลงค่อนข้างที่จะมีลม พัดนะครับ ต้นปาล์มเลยมีการเอียง ผมไม่แน่ใจว่าการเอียงที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะต้องหาอะไรมาค้ำยันเขาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าบางต้นก็เหมือนกับจะเอียงไปเลยนะ ก็เดี๋ยว คงจะต้องหาวิธีกัน ว่าจะค้ำหรือว่าจะพยุงต้นมันได้อย่างไร นะครับ เอารอมาแล้ว นะครับสำหรับวันนี้เราก็ คงต้องเสร็จภารกิจ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ของฝากของเราก็จะมีตอไม้นะครับ อันนี้ก็ ยกคนเดียวนะครับยกคนเดียว หนึ่งรถ กระบะก็ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสักตันกว่าๆนะครับ โอเคแล้วพรุ่งนี้เราค่อย มาต่อกันที่แปลงสวนสุขนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับในเช้าวันนี้เราก็ได้มาใส่ปุ๋ย ซึ่งปุ๋ยที่เราใช้จะเป็นสูตร 21-0-0 เป็น แอมโมเนียซัลเฟตนะครับ เป็นรูปแบบยูเรียตัวนี้ รูปแบบการใส่ปุ๋ยของเราก็จะ ใช้รถกระบะ นะครับในการบรรทุกปุ๋ยแล้วก็น้องไอรีนเป็นคนใส่ปุ๋ยอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนพ่อเป็นคนขับ ก็ ใช้ ปริมาณ200กรัมนะครับในการใส่ครั้งนี้ แม่ก้อยก็จะอยู่ในแปลงสวนสุขเพื่อที่จะ ทำความ สะอาด ใต้โคนหนองปาล์มนะฮะ ให้ใส่ได้ง่ายๆ อากาศโอเคนะครับ ฟ้าเป็นสีฟ้า แดดก็เริ่มออกมาแล้วตอนนี้ ในเช้าวันนี้เราก็อยู่ที่แปลงสวนสุขนะครับกับอาหาร เบรคฟาสต์ของเรานะฮะก็จะมี ให้พลังงาน ปลาทอด ผลไม้ แตงโมนะฮะ ผลไม้เพียบ ถึงเราไม่มีต้นไม้ใหญ่เราก็ยังมีเสียงนกนะ ในแปลงสวนสุขของเรา
Đi con quay nữa. Oke, banyak nih.
มาทานข้าวกัน แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ใช้ สองผู้ช่วยนะครับ แม่ก้อย แล้วก็น้องมารีนนะครับ เราจะแบ่งฝ่ายกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องมาดีน เดิน ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแม่ก้อยเดิน และขณะนี้ก็เวลาเที่ยง 12 นาฬิกา นะครับก็ อยู่ในช่วง ระหว่างพักกัน แล้วก็ งานของเรายังไม่เสร็จนะครับใน ครั้งนี้ เพราะว่าเราได้เปลี่ยน โปรเจกต์ใหม่ ก็ ในพื้นที่ที่เราเว้นว่างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณสัก ไร่กว่า ที่บริเวณนี้ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำสวนผลไม้ส่งลม แต่ เนื่องจากในพื้นที่ไม่มีแหล่งน้ำนะเราก็ ต้องปรับเปลี่ยน ว่าพืชชนิดไหน ที่สามารถจะอยู่ใน พื้นที่บริเวณนี้ได้นะครับก็น่าจะ ต้องลงน้องปาล์ม ให้เต็มแปลง แล้วก็อาจจะแซมด้วยพวกกล้วยหรือว่ามะม่วง อาจจะมีมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะครับเดี๋ยวก็เราลองหาสายพันธุ์ดูว่าชนิดไหนที่เขาสามารถจะอยู่ในพื้นที่ เป็นดินร่วนทรายประมาณนี้ได้นะครับ ระยะเวลากว่า2ปีที่เราทำการ ปรับปรุงดินไปนะครับก็ ยังไม่ได้ส่ง ดินไปวิจัย ครั้งที่2ครับเดี๋ยว คาดว่าเร็วๆนี้นะฮะเราจะขุดดินแล้วก็ส่งไปวิจัยอีกครั้งหนึ่ง ว่าการ บำรุงดูแล พื้นที่บริเวณนี้ของเราเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหน แล้วบ้าง ครับเพื่อที่จะเป็น ต้นทุน หรือว่าเป็น ข้อมูลพื้นฐานว่า พืช ที่เราปลูกต้องการธาตุอาหารชนิดไหนเพื่อที่จะให้ผลให้ลูก หรือว่ามี การ เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ ก็ มันต้อง มีปัจจัยเรื่องของดินด้วยธาตุในดินด้วยว่าพืชของเราจะให้ผลผลิตได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยแล้วก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับ เรามากับกระบี่อีโคไซเคิล ครับสำหรับภารกิจของ สวนสุขแฟมิลี่ในครั้งนี้ เราก็ได้ใส่ปุ๋ยปาล์มนะครับ ปุ๋ยปาล์มซึ่งเป็นสูตร 21-0-0 นะครับเป็น ปุ๋ยยูเรีย แอมโมเนีย ซัลเฟตนะครับก็ จำนวน200กรัมต่อ1ต้นนะครับ200กรัมต่อ1ต้น และก็ พื้นที่บางส่วนที่เรา เว้นว่างไว้ก่อนหน้านี้ที่จะทำสวนสมรมสวนผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าในพื้นที่เราไม่มีน้ำแล้วก็พืชบางชนิดไม่สามารถจะ เติบโตขึ้นมาได้นะครับเราเลยจะต้องปรับเปลี่ยน โครงการของเราก็คือเราจะปลูกปาล์มให้หมดเลยทั้งแปลงเลยนะครับก็เราได้ ปลูก ได้ปัก ไม้ ชะมบแล้วนะครับ นี่ดูไกลๆอันนี้คือแถวด้านหน้า นะครับแถวด้านหน้า นี่ก็จะเป็น หลักโฉนดของเรา นะครับหลักโฉนดของเรา อยู่ในแนวนี้ นะครับ มองไกลๆเลย ครับก็จะเป็น จำนวนกว่า50 43 43 56ต้นครับ56ต้น นี่เดี๋ยว ในฤดูกาลนี้แหละเราคาดว่าเราจะต้องลงให้เต็ม นะครับ เราเจอกัน ครั้งหน้ากับสวนสุขแฟมิลี่นะครับ ปาล์มน้ำมันเราเจอกันครับผมสวัสดีครับ Back home.